สวัสดีสวีดัสครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดคือเก่า สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง สวัสดี เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง และสวัสดี เอฟ ซี ช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดทุกท่านนะครับ และสวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี ที่อยู่ต่างประเทศเหมือนเดิมให้กำลังใจทุกท่านครับ และพี่ๆที่ไปทำงานทุกท่านครับผม ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดด้วยดีเสมอมาครับสำหรับช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดสามารถเม้นมาเลยครับ เม้นพูดคุยกันเลย ผมมีโอกาสผมจะตอบทุกคอมเมนต์ให้ได้ครับพี่น้อง แต่ส่วนมากผมจะตอบครับไม่ค่อยไม่ค่อยจะกดหัวใจอย่างเดียวครับ ถ้าผมมีโอกาสหรือว่างผมจะมาตอบทุกท่านครับ เม้นมาเลยพูดคุยเสนอความคิดแนวทาง เม้นไหนถูกใจผมพร้อมที่จะนำมาเสนอข้อมูล เม้นนั้นให้ เอฟ ซี ทุกท่านทั่วประเทศได้รับชมรับฟังครับพี่น้อง วันนี้หนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดนำประเด็นดีๆสิ่งดีๆมาฝากมาตอนพี่น้องเขาคือเก่าตามสไตล์ช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดครับผมไปพี่น้องไปชมกันว่าสิ่งที่ผมจะพูดต่อจากนี้คืออะไรครับพี่น้องไปชมกันครับ
เสียงไผ บอก เอ้ยมาแล้ว
นั่นแหละครับพี่น้องสิ่งที่ทุกท่านเห็นครับพี่น้อง ผมเชื่อเลยว่าทุกท่านที่นั่งมองคลิปเมื่อกี้หรือดูคลิปเมื่อกี้ ทุกท่านต้องมีความสุขแน่นอน ความสุขอย่างความสุขทุกอย่างเกิดขึ้นเมื่อมีอุ๋งอิ๋งหรือหลาน้อยของเฮาครับพี่น้อง อุ๋งอิ๋งสามารถสร้างความสุขให้คนทั่วประเทศสร้างความสุขให้แก่ทุกๆคนที่อยู่ใกล้ชิดกับหลาน้อย ยกตัวอย่างครับพี่น้องสุขแรกเลยคือทุกคนเห็นไหมในคลิปบ่ว่าจะเป็นเสียนนท์ก็ดี แม่บีก็ดีบ่กระทั่งพ่อกันชัยก็ดีท่านมหาก็ดีหลายๆท่านที่อยู่ในคลิปหลายๆท่านที่อยู่ตรงนั้นแม้กระทั่งพี่ปันปันก็ดี หลายๆอย่างที่เราเห็นคือความสุข ความสุขแรกเลยทุกคนที่อยู่ใกล้ชิดมีความสุข ความสุขที่สองเราเห็นพ่อนนท์แม่บีพ่อกันชัยที่ฮักหลาน้อยแล้วก็มองเห็นหลายๆท่านที่รักหลาน้อยเพิ่มขึ้นจากใจจากแรกๆอาจจะยังไม่เปิดใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อาจจะมีรักแต่ไม่มีเวลาแต่ณวันนี้หลายๆท่านเปิดใจเปิดความรักให้แก่หลาน้อย ผมเชื่อเลยว่าความสุขที่ทุกท่านมองเห็นคืออะไรในฤดูกาลนี้คือความสุขโล่งใจ ความสุขภูมิใจ ที่เห็นทุกคนเปิดใจ เปิดรับหลาน้อย เข้าไปอยู่ในอ้อมอกอ้อมหัวใจครับพี่น้อง สิ่งที่เราเห็นผมเชื่อเลยว่าหลาย ๆ ท่านสบายใจขึ้นเยอะ มีความสุขขึ้นเยอะหนึ่งทุกคนทั่วประเทศมอบความรักให้หลาน้อย อันนี้เราเห็นอยู่แล้ว เอฟ ซี ทุกคนทุกคนมาด้วยหัวใจ รักหลาน้อยด้วยหัวใจครับพี่น้อง แต่สิ่งที่มากกว่านั้นคือเราทุกคนต้องการเห็นคนในวงที่เปิดอกเปิดใจรับหลาน้อย มาฤดูกาลนี้ครับพี่น้องผมก็มีความสุข ผมเชื่อเลยว่าหลาย ๆ ท่านมองเห็นสายตาหลาย ๆ ดวงครับพี่น้อง ว่าคนในวงเขาเปิดใจรับหลาน้อย พร้อมที่จะอุ้มเด็กคนนี้ ผมเชื่อเลยว่าหลาย ๆ ท่านมองแล้วมีความสุขแม้กระทั่งผม ความสุขที่ทุกคนเห็น ความสุขที่ทุกคนเห็นทุกครั้งที่ได้มองเห็น เพราะว่าผมเชื่อเลยตั้งแต่ปิดฤดูกาลมาจนถึงณตอนนี้ ทุกคนมีความสุขกว่าเดิมเยอะ แต่ก่อนรุ่นเนี่ยครับพี่น้องว่ามีคนผู้นั้นผู้นี้เสียมาลาน้อยบ่มาสิว่าคือบ่เปิดใจ คือบ่จั่งซั้นจั่งซี้กับลาน้อย ณทุกวันนี้เรามองเห็นแล้วว่าทุกคนในวงเปิดใจหาหลาน้อยบ่ธรรมดาครับพี่น้อง หลาย ๆ คนมอบหัวใจหลายหลายคนกล้าที่จะเดินออกมา เปิดตัวเปิดใจครับพี่น้อง สิ่งเนี้ยผมเชื่อเลยว่า เอฟ ซี มีความสุข และ เอฟ ซี ทุกคนก็พร้อมที่จะสนับสนุนศิลปินท่านนี้ แม่นบ่ครับพี่น้อง ที่เห็นชัดเจนเลยพี่ปันปันนะหลาน้อยเพราะเพราะหลาน้อยเห็นความรักใครที่มอบเห็นหลาน้อยสิเขาไปเล่น สังเกตโลดคันหลาน้อยเดินหา แสดงว่าคนนั้นได้การยอมรับและหลาน้อยมองแล้วว่าสแกนแล้วผ่าน หลาน้อยถึงเดินเข้าไปหาไปเล่นด้วย นี่คือสิ่งที่ผมมองเห็น หลาน้อยเชื่อใจใคร ที่แน่ๆเห็นเชื่อใจท่านมหาเนี่ยหลาน้อยฝากของฝากหยังท่านมหาเนี่ยหลาน้อยเชื่อใจ หลายๆคนที่หลาน้อยเชื่อใจ หลาน้อยเป็นคนคนหนึ่งที่สแกนแล้ว หลาจะบอกเจ้าผ่านแล้วเด้อหลาสิบ่เคยเว้าเด้ แต่หลาจะเห็นด้วยการกระทำถ้าคนไหนหลาน้อยเบิ่งแล้ว เขารักเราจริงสนับสนุนเราจริงหลาน้อยเดินไปหา โดยอัตโนมัติไปเล่น รู้ด้วยว่าเขามาถ่ายรูปก็ยอมที่จะยืนไม่เดินหนี สังเกตว่าเหตุการณ์เมื่อวานตั้งแต่หลาน้อยไปตรวจงานอยู่ที่โดมก็ดีแม่นบ่ครับพี่น้อง นั่นแหละครับคือความสุดยอดของหลาน้อย หลาน้อยให้เกียรติทุกคนที่เปิดใจมา นี่คือความสุดยอดเด็กคนนี้ไม่ธรรมดาครับพี่น้อง มองขาดทุกอย่าง เก็บประสบการณ์เก็บมุมมองทุกอย่าง นี่คือความภูมิใจ หลายๆท่านเริ่มอกเริ่มสบายใจ โล่งเขาเรียกโล่งใจแม้กระทั่งผมก็แหละ มองเห็นหลายๆท่านที่อยู่ในโดมอยู่ในวงมีความสุข สิ่งที่ผมมองเห็นมากกว่านั้น ยังไงก็ต้องพูดคำคำนี้ยังไงก็ต้องพูด เด็กคนนี้เป็นคนที่ว่า ขอให้มีโอกาสครับพี่น้อง รอยยิ้มจะเกิดขึ้นทันทีเลยนะ ขอให้มีโอกาส สังเกตเบิ่งเราแค่เขาเปิดเพลงซื่อ เครื่องเสียงดังซื่อเพิ่นสิไปวนวนเวียนเวียนเด้ เป็นเด็กที่ชอบชอบจริง ๆ นะ ชอบมากๆ ผมก็ยอมลงเลยยอมใจหัวใจเพิ่นเพิ่นสิเมียแมงมองมองมีความสุข แม่นบ่ครับพี่น้องนี่ไปเบิ่งในคลิปนี้ครับพี่น้อง
ว่าล่ะเลิศปะ เออเลิศเลิศสั่นอุ๋งอิงว่า ครั้งแรกในชีวิต
เป็นอย่างไรล่ะครับพี่น้อง ความสุดยอด เห็นบ่ เพิ่นเห็นแล้วเพิ่นสิมีความสุขเพิ่นสิจอบจอบทำท่าเล่นนั่นเล่นนี่แต่ลึกๆเนี่ยพร้อมที่จะขึ้นไปร้องอยากไปร้องไปร่ำเพิ่นมักแนวนี้มักจากใจมักในเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะอยู่ในสายเลือดของหลาหน่อยก็ว่าได้ ความสุขครับพี่น้องที่ผมนั่งเบิงเห็นว่าพ่อนนท์นี่โอ้ยเรามักหลา เราฮักลูกสาวเราห้อยอย่างนี้นะเรามีความสุขทุกครั้งที่ที่ได้พบได้เจอได้พบปะแม่บีก็มีความสุข เวลาหลาหน่อยไปไสเพิ่นได้พบได้พอ ว่าง่ายนั่นเมื่อบ้านได้แป๊บเดียวก็อยากมาหาหลาหน่อย นั่นคือความสุขไงครับพี่น้องความสุขที่เกิดขึ้น ความสุขที่มอบให้แก่กันครับพี่น้อง ความรักความเมตตาทุกคนพร้อมที่จะเดินเข้ามา ถ้าคุณมาด้วยความจริงใจและความสุขจะเกิดขึ้น คิดดูแต่ เอฟ ซี ทุกท่านที่อยู่ต่างประเทศหรือในประเทศ ที่นั่งมองท่านเฉยๆเขายังมีความสุขเลย แล้วภาษาอะไรคนที่ใกล้ชิดที่คุณเปิดใจและจะมีความสุข ดูตัวอย่างเลยเสี่ยนนท์พ่อนนท์ของเฮานี่ เรามีความสุขม่วนทุกครั้งที่ได้พบได้เจอได้เหรียญน้ำหลาน้อย พอกันใช่สิเรามีความสุข ความสุขที่เกิดขึ้นหลาน้อย ผมนั่งเบิงสังเกตคลิปหลาย ๆ คลิปทุกคนในโดม ทุกคนในวงมีความสุขเด็กคนนี้สามารถสร้างแรงใจสร้างสร้างแรงบันดาลใจให้หลาย ๆ คนทำให้ทุกคนมีความสุขเกิดขึ้น เราเห็นภาพเหตุการณ์นี้ก็มีกำลังใจเกิดขึ้น ต่อไปนี้เราก็สบายขึ้น ในที่สุดหลาหน่อยก็เข้าไปอยู่ในหัวใจของคนในวงได้อย่างเต็มอกเต็มใจครับพี่น้อง สุดท้ายท้ายสุดละครับ ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามารับชมช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ด ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญรวยๆตลอดไปครับ สวัสดีครับผม